ไม่ต่อไม่ต่อ
สวัสดีครับทุกท่านครับ เมื่อนี้ผมอยู่ที่บ้านช่างหม้อนะครับ ฝีพายเรือของบ้านช่างหม้อนะครับ เมื่อนี้เพิ่นซ้อมกันสองลำนะครับ แล้วก็ซ้อมกันสองลำมีมาตลอดเกือบ 2 เดือนครับ นั่นทีมที่อยู่ตรงข้ามผมนี่คือทีมบ้านช่างหม้อครับ ถอดเสื้อเพิ่นเอาตัวกันๆ ไปไว้หั่นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ นี่ ฝั่งนี้ครับ แน่นอัดยัดนะครับ เต็มเรือ 22 คนนะครับ ฝั่งนั้นประมาณ 10 กว่าคนนะครับ จะทำการแข่งขันลงไปพู้นด้านหลังด้านหน้านะครับ พู้นด้านหน้าของบ้านช่างหม้อนะครับ จะอัดกันเบิ่งครับว่าผู้ใดจะแข็งแรงกว่ากันระหว่างสองทีมนี้นะครับ ซึ่งเป็นทีมเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าการแข่งขันจะแข่งขันประเภทแข่งกันนะครับ เพื่อให้ได้กำลังของแต่ละทีมนะครับ อ้าว พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ้าว พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว
ยาวยาว
อ้าว เดี๋ยวเราจะได้ชมครับ จะได้ดูว่าแต่ละลำใครจะแน่กว่ากันนะครับ เรือที่ผมนั่งอยู่นี่มีอยู่ 22 พายครับ ส่วนเรือที่ถอดเสื้ออยู่นั่นเป็นเรือลำเล็กครับ มีอยู่ประมาณ 10 กว่าพายนะครับ เบิ่งว่าไผสิไปไวกว่ากันนะครับ เอา พร้อมแล้ว เอ้ย
ปักนะครับ ปักนะ
อ้าว
ช่วยกันเด้อ เสียง เสียง
เบิ่งครับ ออกแล้วนะครับ ออกแล้ว หัวท้ายยังเสมอกันอยู่นะครับ โอ้โห นี่ครับ เบิ่งจากการพายครับ เบิ่งจากการออกโตนะครับ เรือที่ออกนะครับ พุ่งทีเดียวนะครับ นี่คือการพายเรือ แล้วก็คาดว่าฝีพายของแต่ละลำนะครับ จะบ่ตกนะครับ เนื่องจากว่าเบิ่งจากการออกเรือ นี่ โอ้โห นี่ครับ เรือลำเล็กนะครับ ยังกินเรือลำเล็กไม่ได้นะครับ เรือลำเล็กนี่ยังเสมอกันอยู่นะครับ เสมอกันอยู่ เสมอกันอยู่ นี่ครับ โอ้โห นี่การซ้อมเรือ การซ้อมเรือสองลำมันจะได้อรรถรสแบบนี้ครับ มันจะได้อรรถรสของการแข่งขันเรือไปนำนะครับ แล้วก็ได้กำลังไปนำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ยังอัดอยู่นะครับ เรือที่ผมนั่งเริ่มแซงแล้วนะครับ เริ่มแซงแล้ว เอาหน่อย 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 ฝั่งโน้นเอาหน่อย เริ่มแซงแล้วครับ เริ่มแซงแล้วนะครับ เริ่มแซงแล้วนะครับ นั่นก็บ่ยอมครับ เริ่มตามมาติดๆ เช่นเดียวกันนะครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ
เฮ้ย คุมไว้ คุมไว้ คุมไว้
นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศก็ดีครับ เรือจังซี่กะ
เดี๋ยวดิ
หมอหมา
เย็น
เย็น กำลังยังได้ครับ พี่น้องที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ ช่วงหน้าการแข่งขันเรือยาว ก็จะได้ยินเสียงเรือนะครับ ได้ยินเสียงฝีพาย สองฝั่ง บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ครับ สองฝั่งก็จะ
ลงมาเดิน ลงมาเดิน
ได้ยินเสียงฝีพายซ้อมเรือ แบบนี้นะครับ นี่
โยก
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 โอ้โห นี่พายมาประมาณเกือบ 700 เมตรแล้วนะครับ 700 เมตร เกือบกิโลแล้วนะครับ กำลังยังบ่ตกครับ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
การสิเป็นแชมป์บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ ต้องซ้อมครับ
เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง
โอ้โห ครับ แบบนี้ต้องปรบมือให้เลยนะครับ ฝีพายของช่างหม้อนะครับ นี่คือฝีพายของผีดิบนะครับ แห่งบ้านช่างหม้อครับ กำลังบ่ตกครับ
ปรบมือหน่อย
อ้าว ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ครับ
นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับ ดีครับ วันที่ 20 อย่าลืมไปเชียร์เรือของชุมชนบ้านช่างหม้อนะครับ ในนามเพชรพัชรนาคราชนะครับ ประเภท 40 ฝีพาย ณ บ้านกอก ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ